นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Yakamoz เอส สองสี่ห้า เรือดำน้ำผ่ารัตติกาล เมื่อแสงอาทิตย์ได้แผ่รังสีบางอย่างออกมา จึงทำให้สิ่งมีชีวิตไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ทันทีที่พระอาทิตย์ขึ้นสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกนี้ต่างตายทันที และทางเดียวที่สามารถรอดชีวิตจากหายนะล้างโลกในครั้งนี้ได้นั้นนั่นก็คือต้องดำลงมาในน้ำให้ลึกที่สุด เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ถูกรังสีพระอาทิตย์นั้นแผดเผาร่างกาย ความเดิมของตอนที่แล้วซึ่งพอพวกเขารู้ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่พวกเขาที่รอดชีวิตจึงทำให้ตอนนี้ไม่ว่าจะทั้งฝั่งของ Yakamoz หรือกลุ่มของผู้พระเอกพวกเขาต่างก็ช่วยกันพยายามตามจับตัวบุคคลปริศนาคนนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด เรื่องราวซีรีส์มันจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ห้าหลังที่ทุกคนรู้ว่าคนแปลกหน้าที่แอบลักลอบขึ้นไปบน Yakamoz เธอก็เป็นผู้หญิงแถมตอนนี้เธอก็ยังจับตัวของเฟลิกซ์เอาไว้เป็นตัวประกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเธอก็ต้องยอมมอบตัวและหลังที่เธอจับกุมตัวเอามาสอบปากคำที่ด้านในเรือดำน้ำลำนี้แล้ว ทางด้านอูมุตเขาก็พูดถามกับเธอไปว่าคุณก็เป็นใครมาจากไหนและตัวคุณนั้นรู้เรื่องภัยที่มาจากแสงอาทิตย์ไหม และทำไมคุณถึงได้มาแอบอยู่ในเรือดำน้ำของผม และพอพวกเขาได้ข้อมูลจากเฟลิกซ์มาว่าสาวปริศนาคนนี้เธอก็เป็นทหารแถมเธอก็ยังเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองประจำฐานทัพอากาศอีกด้วยซึ่งหลังที่อูมุตพยายามเค้นถามความจริงในที่สุดทางด้านเชลิก เธอก็พูดบอกกับอูมุตไปว่าตัวของเธอเองก็บังเอิญได้ยิน จากศูนย์บัญชาการมาซึ่งพวกเขานั้นก็พูดคุยกันเกี่ยวกับมหันตภัยของพระอาทิตย์แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าพวกเขามีแผนหรือมีสถานที่หลบภัยหรือเปล่า และสิ่งที่ฉันรู้เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือรังสีของดวงอาทิตย์มันก็ทำผู้คนนั้นล้มตายมหาศาล และพอฉันรู้ว่า Yakamoz ก็ได้รับคำสั่งจากนาโต้ให้ทำการออกปฏิบัติการ ฉันก็เลยตัดสินใจที่แอบเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณใต้ท้องเรือลำนี้และเท่านี้ไม่พอเนื่องจากเธอก็เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยข่าวกรอง เธอก็เลยตัดสินใจพูดบอกชีวประวัติของทุกคนในเรือลำนี้กับทุกคนรู้ว่าตัวของเธอเองต่างก็รู้จักทุกคนเป็นอย่างดี และเธอก็ยังพูดบอกอีกว่าอดีตกัปตันคนก่อนหน้าหรือพ่อของยอนจานั้นเขาก็มีความลับบางอย่างที่เก็บซ่อนเอาไว้ และตลอดเวลาอยู่บนเรือลำนี้พ่อของยอนจาเธอก็พยายามติดต่อกับคนภายนอกอยู่ตลอดซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทางด้านอูมุดกับยอนจาก็รีบไปทำการค้นหาสมุดบันทึกของกัปตัน และทันทีที่เจอพวกเขาก็พบว่ามันก็มีรายชื่อของกลุ่มพระเอกทั้งห้าคนซึ่งทางด้านเดฟเน่เธอก็เป็นหัวหน้าของคณะสำรวจและก็เป็นเป้าหมายภารกิจที่พ่อของยอนจาก็กำลังทำให้กับนาโต้อยู่ ซึ่งหลังที่เชลิกเธอก็พยายามพูดบอกอูมุดไปว่าถ้าหากพวกนายอยากให้ฉันช่วยสืบหาความจริงกับเดฟเน่ฉันก็น่าจะพอช่วยพวกคุณได้นะว่าเธอนั้นเป็นใครและมีเป้าหมายอะไรบนเรือลำนี้ และภาพก็ตัดไปที่เดฟเน่ซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองเธอก็กำลังพยายามเชื่อมต่อกับระบบของกองทัพเพื่อทำการอะไรบางอย่างแต่ทว่าการเชื่อมต่อเหมือนก็เกิดล้มเหลวส่วนตอนนี้พอทางด้านอูมุดได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้ทหารทั้งสองนายของเขาก็กำลังล้มป่วยทั้งอ้วกทั้งถ่ายไม่ยอมหยุดเขาต้องตัดสินใจที่ขอร้องให้ทางด้านผู้เชี่ยวชาญอย่างเจมนั้นช่วยซึ่งตัวของเจมเองเขาก็เป็นทั้งวิศวกรการประมงและก็จบโททางด้านชีววิทยาทางทะเล ซึ่งเจมเขาก็พูดตอบกลับอูมุดไปว่าตอนนี้อาหารทุกอย่างที่พวกคุณพยายามเอามาจากฐานทัพรสชาติของมันนั้นมันก็ไม่แตกต่างกับการที่คุณกินกระดาษเลยแต่กลับกันอาหารที่มีในเรือลำนี้ตั้งแต่แรกรสชาติของมันนั้นกลับเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ารังสีแกมมาที่แผดเผาลงมายังโลกมันได้ทำลายโครงสร้างคาร์บอนของอาหารทั้งหมดจึงทำให้อาหารทุกอย่างที่อยู่ด้านบนนั้นมันก็เลยไม่มีรสชาติแถมมันก็ยังทำให้คนที่กินเข้าไปเป็นจำนวนมากก็เลยล้มป่วยอย่างที่คุณเห็น ซึ่งหลังที่ทุกคนลองไปทำการตรวจสอบดูอาหารที่ด้านในฐานทัพอีกรอบทางด้านอูมุดเขาก็ตัดสินใจเดินมาปล่อยทางด้านเชลิกพร้อมกับพูดบอกกับเธอไปว่าต่อจากนี้คุณกับผมคงต้องร่วมมือกันแล้วและทันทีที่ทุกคนกลับขึ้นมาที่ด้านบนเขาก็เลยพูดสั่งให้ทุกคนนั้นทำการจับกันเป็นคู่ๆเพื่อทำการค้นหาทุกซอกทุกมุมของฐานทัพพร้อมกับทำการตรวจสอบอาหารกระป๋อง เพราะทางด้านเจมส์เขาก็คิดว่ากระป๋องที่สร้างมาจากสารตะกั่ว มันก็น่าจะสามารถป้องกันแสงจากดวงอาทิตย์ได้ส่วนทางด้านอูมุดเขาก็ได้ขอร้องให้เชลิกช่วยทำการดักฟังสัญญาณของวิทยุแต่ทว่าสัญญาณที่เธอพยายามดักฟังอยู่นั้นมันก็อ่อนเกินไปเกินกว่าที่สามารถจับใจความเสียงที่กำลังได้ยินอยู่ในตอนนี้ได้ ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านเชลิกเธอก็ตัดสินใจที่จะแฮ็กเข้าระบบของกองทัพเพื่อทำการตรวจสอบดูประวัติของเดฟเน่และหลังที่อูมุดรู้ข้อมูลจากเดฟเน่มาคร่าวๆแล้วว่าตัวของเธอนั้นก็ทำงานให้กับนาโต้ซึ่งเธอก็กำลังพยายามค้นคว้าอะไรบางอย่างอยู่ที่ใต้น้ำเพื่อทำการวิจัยกับนาโต้และองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือและในขณะเดียวกันนั้นเองพอพวกเขาเห็นเครื่องบินลำหนึ่งกำลังบินอยู่เหนือท้องฟ้าทางด้านเชลิกเธอก็เลยโชว์ทักษะของเจ้าหน้าที่หน่วยกลองทำการเปิดระบบติดตามเครื่องบินของนาโต้ และหลังที่ทางด้านเฟลิกกับราน่าเจออาหารกระป๋องที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้จำนวนมาก แต่พอพวกเขาลองเปิดชิมเท่านั้นล่ะ พวกเขากลับพบว่าไม่ว่าจะกระป๋องไหนๆมันก็รสชาติไม่ต่างกันกระดาษซึ่งพอรู้ว่ากระป๋องที่มันก็มีส่วนผสมของสารตะกั่วมันก็ไม่สามารถป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ได้ มันก็ยิ่งทำให้พวกเขาต่างก็รู้สึกหัวเสีย และหลังที่พวกทุกคนมารวมตัวกัน ทันทีที่พวกเขาสามารถติดตามตำแหน่งของเครื่องบินลำนี้ได้ทางด้านพระเอกเขาก็เลยพูดบอกทุกคนไปว่าอีกไม่นานมันก็คงต้องลงจอดเพื่อเติมน้ำมันซึ่งเครื่องบินลำนี้มันก็กำลังบินไปทางทิศตะวันตกเพื่อพยายามหนีดวงอาทิตย์ และหลังที่พระเอกเขาพยายามพูดบอกกับเชลลิกให้เธอนั้นพยายามติดต่อสื่อสารเครื่องบินลำนั้นแต่ทว่าทางด้านอูมุตเขากลับห้ามพร้อมกับพูดบอกทุกคนไปว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนพวกนั้นเป็นมิตรหรือศัตรูและยิ่งเวลาที่มนุษย์จนมุมหรือต้องการอาหารพวกเขาก็จะไม่ต่างอะไรกับสัตว์ร้ายส่วนทางด้านเดฟเน่พอเธอเห็นว่าเจมเพื่อนสนิทและลูกน้องในทีมของเธอนั้นเขาก็แอบมานั่งหงอยอยู่คนเดียวที่ริมทะเล และพอเจมรู้ว่าอาหารทุกอย่างที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ มันก็ไม่มีอะไรที่สามารถกินได้เลย และหลังที่พวกเขาทั้งคู่นั่งพูดคุยกันได้อยู่สักพักพอพวกเขาได้ยินเสียงประกาศเรียกให้ลงเรือก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น แต่ทันใดนั้นเองเจมส์เขาก็พูดบอกกับเดฟเน่ไปว่าเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้นทุกอย่างมันจบลงแล้วและฉันก็จะไม่กลับไปขึ้นเรือยากามอสอีกซึ่งพอได้ยินแบบนั้นไม่ว่าเดฟเน่เธอจะพยายามทำยังไงมันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะไม่ได้ผล จนท้ายสุดแล้วเธอตัดสินใจปล่อยให้เจมส์ทำในสิ่งที่ตัวเขาต้องการและหลังที่ทุกคนลงที่ด้านในเรือดำน้ำลำนี้แล้วและพอพระเอกเห็นว่าเพื่อนรักสมัยเรียนของเขานั้นตอนนี้เขาก็ไปอยู่บนเรือและพอเขารู้ว่าเจมส์เพื่อนของเขาก็ยังอยู่บนฝั่ง ตัวเขานั้นก็แทบคลั่ง และในขณะที่พระเอกกำลังเสี่ยงตายดำน้ำลงไปลากเจมส์ลงมาใต้น้ำแต่มันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะตอนนี้ยากามอสมันก็ค่อยๆดำดิ่งพร้อมกับลดระดับความลึกลงไปเรื่อยๆส่วนตอนนี้ทางด้านเจมส์เขาก็ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขาในการนั่งมองดูรูปถ่ายของเขากับทางด้านพระเอกและก็เดฟเน่และทันทีที่แสงดวงอาทิตย์มันแตะขอบฟ้าตัวของเจมส์นั้นเขาก็ต้องตายจากไป ซึ่งพอรู้แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เพื่อนร่วมทีมของเขาทุกคนนั้นต่างก็ต้องเจ็บปวดในการตัดสินใจของเจมส์ และตอนที่ห้าก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่หกหลังที่เรือดำน้ำ Yakamoz กลับขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งในเวลากลางคืน และพอพวกเขาเจอสภาพศพของเจมส์เพื่อนรักของพวกเขานอนก้มหน้าเสียชีวิตอยู่ริมชายหาด ทางด้านพระเอกเขาก็แทบช็อกซึ่งไม่เพียงแต่เขาที่รู้สึกเศร้า เดฟเน่เฟลิกและราน่าผู้คนทุกคนต่างก็โศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของเจมส์ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตอนนี้หลังที่เชลิกเธอเจอพิกัดที่เครื่องบินลำนี้จอดแล้วซึ่งมันก็จอดอยู่ที่บริเวณเขื่อนในประเทศบังกาเลียจึงทำให้พวกเขาต่างคิดเดากันต่างๆนานาว่ามันอาจจะเป็นสถานที่หลบภัยของนาโต้และเท่านี้ไม่พอพวกเขาก็ยังดักจับสัญญาณทางวิทยุว่าตอนนี้มันก็ยังมีผู้รอดชีวิตแถมพวกเขายังพูดถึงที่หลบภัย และก็บ้านหลังใหม่สำหรับทุกคนซึ่งสถานที่นี้มันก็เป็นเหมืองที่อยู่ลึกลงไปในประเทศสเปน และพอได้ยินแบบนั้นแทนที่อูมุตเขาจะพูดสั่งลูกน้องเตรียมมุ่งหน้าไปที่สเปนแต่กลับกันเขากลับคิดจะเดินทางไปยังบัลแกเรียเพื่อเดินทางไปหาที่หลบภัยของนาโต้เพราะจุดประสงค์หลักอย่างเดียวพวกเขาในตอนนี้นั้นนั่นก็คือเสบียงอาหาร และหลังที่ทุกคนกลับลงเรือดำน้ำแล้วซึ่งระหว่างทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังบังกาเลียอยู่นั้นจู่ๆอูมุตเขากลับเจอรหัสอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในสมุดบันทึกของผู้การคนเก่าและหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจทำการป้อนรหัสส่วนตัวของกัปตันเพื่อได้รู้ว่าภารกิจที่แท้จริงแล้วของยากามอสนั้นมันคืออะไรกันแน่ส่วนทางด้านเดฟเน่เธอก็กำลังแอบใช้โน้ตบุ๊กส่วนตัวทำการเชื่อมต่อพิกัดอะไรบางอย่างอยู่ และในจังหวะเดียวกันนั้นเองทางด้านพระเอกเขาก็เดินเข้ามาเพราะกระเทียนวันเกิดเพราะก่อนที่เจเพื่อนรักของพวกเขาทุกคู่นั้นจะตายจากไป เขาก็ได้พูดบอกกับพระเอกเอาไว้ว่าวันนี้มันก็เป็นวันเกิดของเดฟเน่และเธอก็ชอบมากที่จะให้คนสำคัญของเธอนั้นทำการเป่าเทียนอวยพรวันเกิดให้กับเธอและหลังที่เดฟเน่เธอเป่าเทียนที่พระเอกเอามาให้เรียบร้อยแล้วมันก็ถึงตาที่เธอต้องทำการเป่าเทียนบิ๊กบึ้มคืนนี้กับพระเอกบ้างแหมฟินจุงเบยซึ่งในขณะที่พวกคนทั้งคู่กำลังจุกกระดุยกันอย่างเมามันกันอยู่นั้นทางด้านอูมุตเขาก็ออกคำสั่งบางอย่างให้กับทางด้านเอาทันไปแถมเขายังพูดสั่งให้เอาทันนั้นเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างพวกเขาสองคน ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองเขาก็ได้ออกคำสั่งให้อันทันทำการยิง missile ไปยังสถานที่ปริศนาจำนวนสองลูกแต่ทว่าพวกเขานั้นก็แกล้งทำตีเนียนทำให้กดสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินเพื่อเรียกให้ทุกคนนั้นมารวมตัวกัน พร้อมกับพูดบอกทุกคนไปว่าเขาก็อยากให้ทุกคนนั้นรู้สึกตื่นตัวเลยลองเปิดสัญญาณเสียงเตือนภัยเพื่อแจ้งเตือนทุกคนนั้นมารวมกันที่จุดนี้ และเท่านี้ยังไม่พอ จู่ๆอูมุตเขาก็พูดบอกทุกคนว่าตอนนี้พวกเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่นอร์เวย์แทนที่จะมุ่งหน้าไปที่บัลแกเรียแถมเขาก็ยังพูดบอกทุกคนอีกว่าผมก็ได้ยินข้อความจากวิทยุมาว่าอาหารในบัลแกเรียนั้นเหมือนกับหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือแล้วซึ่งพอได้ยินแบบนี้เหมือนจึงทำให้ทุกคนในเรือต่างก็แอบสงสัยว่าสิ่งที่กัปตันเรือคนใหม่คนนี้พูดมันคือเรื่องจริงหรือว่าโกหกกันแน่และในขณะเดียวกันนั่นเองอูมุตเขาก็เลยพูดบอกทุกคนไปว่าเราจะมุ่งหน้าไปสถานที่ที่เป็นคลังเมล็ดที่เก็บพันธุ์พืชจากทั่วโลกหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าคลังสิ้นโลกซึ่งมันก็เป็นแหล่งสำรองอาหารและมันก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่พวกเรานั้นต้องมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อเอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้มาเพาะปลูกแบบนวัตกรรมไร้ดินในเรือดำน้ำของพวกเราแต่ทว่าทางด้านเดฟเน่เธอก็ยังพูดถึงเรื่องเหมืองที่สเปนไม่ยอมหยุดจึงทำให้พระเอกนั้นก็พูดบอกกับอูมุตไป ว่าสเปนเหมือนก็เป็นทางผ่านที่เราจะมุ่งหน้าไปที่นอร์เวย์และระหว่างทางที่พวกผมกำลังช่วยกันศึกษาความเป็นไปได้ในการปลูกเมล็ดพันธุ์ซึ่งระหว่างทางคุณก็ลองแวะสำรวจดูเหมืองที่สเปนมันก็ไม่เสียหายนี่และทันทีที่พวกเขากำลังขึ้นสู่ผิวน้ำตามพิกัดเหมืองในประเทศสเปน ซึ่งพอทางด้านเชลิกเธอเห็นท่าทีของเดฟเน่ว่าภายในกระเป๋าที่เธอถืออยู่นั้นมันต้องมีความลับอะไรบางอย่างแอบเก็บซ่อนเอาไว้เป็นแน่และพอถึงสเปนแล้วยอนจาเธอก็เลยพูดสั่งให้ลูกเรือของเธอนั้นรีบประจำตำแหน่งพร้อมกับเตรียมอาวุธปืนแบบเต็มอัตราศึกเพื่อจะทำการนั่งเรือยางมุ่งหน้าไปที่เหมือง และทันทีที่พวกเขาขึ้นมาบนบกและพอเห็นว่ามันก็มีรถจอดเอาไว้ที่ท่าเรือพวกเขาตัดสินใจที่ขับรถมุ่งหน้าไปที่เหมืองตามเสียงประกาศที่พวกเขาได้ยินมาซึ่งพอมาถึงทางด้านอูมุตกับทหารอีกสองนายพร้อมกับพระเอกและก็เดฟเน่พวกเขาทั้งห้าคนจึงตัดสินใจที่กดลงลิฟต์เพื่อมุ่งหน้าลงมายังพื้นที่ใต้ดินที่มันก็เป็นเหมืองและหลายพวกเขาลงไปสำรวจดูไปที่รอบแล้วในขณะที่ลาน่าเธอกำลังจะกดปุ่มลิฟต์เพื่อมันกลับขึ้นมารับพวกเธอที่ด้านบน แต่ทว่ามันกลับไม่ทำงานและเท่านั้นยังไม่พอจู่ๆมันก็มีพวกคนเหมืองคนหนึ่งแอบย่องเข้ามาจับทหารของอูมุตเป็นตัวประกันพร้อมกับพูดบอกให้คนนั้นรับทุกคนที่รอดชีวิตไปขึ้นบนเรือดำน้ำด้วยซึ่งก็แน่นอนล่ะที่อูมุตเขาจะไม่ยอมตกลงและพอเสียงปืนของอูมุตดังขึ้นต่างฝ่ายต่างก็เปิดศึกโจมตีและในขณะที่พวกผู้ชายกำลังบู๊ต่อสู้กันอย่างเมามันกันอยู่นั้น เดฟเน่เธอก็ใช้จังหวะนี้พยายามวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ทว่าเธอกลับวิ่งไปปะหน้ากับคนที่ถูกจับมาผูกมัดห้อยเอาไว้ซึ่งชายคนนี้เขาก็พูดร้องขอให้ทางด้านเดฟเน่นั้นช่วยปลดปล่อยเขาจากไอ้พวกมนุษย์กินคนพวกนี้ ส่วนทางฝั่งของยอนจาที่อยู่ด้านบนทันทีที่เธอได้ยินเสียงปืนเธอตัดสินใจจับเชือกพร้อมกับลอยตัวลงมาที่ด้านล่างและพอเธอเจอกับเดฟเน่เธอจึงรีบช่วยเดฟเน่ทำการต่อสู้ผู้คนเหมืองจนตัวเขานั้นก็ต้องตายไปในที่สุดซึ่งตอนนี้ทางด้านพระเอกกับอูมุตหลังที่พวกเขารอดชีวิตจากการถูกรุมถึงจึงทำให้พวกเขาต่างก็มุ่งหน้าเพื่อกลับไปที่ลิฟต์และทันทีที่พระเอกเจอปุ่มควบคุมลิฟต์ที่อยู่ด้านล่างแล้วจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถหนีผู้คนเหมืองพวกนี้กลับขึ้นมาที่ด้านบนได้สำเร็จแต่ทว่าไอ้พวกมนุษย์กินคนพวกนี้ มันก็ยังแค้นฝังหุ่นตามพวกเขากลับขึ้นมาที่ด้านบนและทันทีที่ทุกคนออกรถไปแล้ว แต่ทางด้านพระเอกกับเดฟเน่นั้นกลับพบว่าลูกกุญแจรถคันนี้มันกลับไม่ได้ถูกเสียบคาเอาไว้จึงทำให้พวกเขาต่างก็ไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจวิ่งสอยเท้ายิกยิกมุ่งหน้ากลับไปที่ท่าเรือแต่พอมาถึงทางด้านเดฟเน่เธอกลับวิ่งสะดุดเชือกจนล้มจึงทำให้ตัวของเธอนั้นก็ถูกด้านคนเหมืองกินคนจับเอาไว้เป็นตัวประกัน และในขณะที่พระเอกกำลังพูดเจรจาเกลี่ยกล่อมให้พวกเขาปล่อยตัวเดฟเน่อยู่แต่ทางด้านอูมุตเขากลับไม่สนใจ พร้อมกับเล็งยิงใส่ไปที่พวกคนเหมืองพวกนี้จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วในจังหวะที่เดฟเน่กำลังวิ่งหนีเธอกลับถูกแทงเข้าที่ด้านหลัง และเนื่องจากตอนนี้มันก็ใกล้ถึงเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วซึ่งทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเดฟเน่นั้นเธอก็เสียเลือดไปจำนวนมากและก็ไม่น่ารอดซึ่งในขณะที่พระเอกกำลังคลั่งแบบฉุดไม่อยู่จึงทำให้ยอนจาเธอต้องตัดสินใจ ใช้ปืนฟาดใส่ไปที่ท้ายทอยของพระเอกก่อนที่ลากตัวของเขานั้นกลับเข้าไปในยากามอสและตอนที่หกก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้เลยล่ะก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ